อือหือ
อื มสนามยังจ่ายยาย
กุ้งก็หวานกรอบ อืม
น้ำลายแตกแล้วนะจ้าพี่พี่โอ้ยเอาใจไม่ไหวนะ
อืม
สวัสดีจ้าคุณผู้ชม
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมน้องอุ๋มจ้า
แม่อิมจ้า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะจ้า
คุณผู้ชมจ้าและตอนนี้น้องอุ๋มอิมกับพากันอยู่ที่ให้ด้วยจ้าพี่พี่เพราะว่าน้องอุ๋มอิมนี่มากับยายด้วยจ้ายายน้องอุ๋มอิมนี่มาเลี้ยงควายอยู่ทางพูนด้วยจ้าพี่พี่เห็นปะจ้า
พูดจ้ะ
ควายหลายอีหลีด้วยจ้าพี่มีแต่เตอน่ารักด้วยจ้า โอ้ยพี่พี่จ้าแล้วมื้อนี้นี่น้องอุ๋มอิมก็เลยว่าสิพากันมาเฮ็ดแนวจวดจ้าจวดจ้าเฮ็ดแนวแบบแซ่บๆนัวๆให้ยายน้องอุ๋มอิมกินอ่างพี่พี่แม่จ้า
แม่นแล้วจ้าพี่ๆกับผู้ว่ายายน้องอุ๋มอิมนี่เด้อจ้าเป็นคนกินข้าวแซ่บเด้อจ้าบ่มีขาดได้กินข้าวบ่แซ่บเลยจ้าพี่ๆ
แม่แล้วจ้า กินอีหยังกะแซ่บกินอีหยังกะแบบอิ่มคักด้วยจ้าพี่พี่
แม่นจ้าพี่ๆจ้าถ้าเบิ่งหุ่นยายน้องอุ๋มอิมเด้อจ้าคันพี่ๆเห็นแล้วพี่ๆคงสิตกใจอีหลีจ้า
พี่ๆคงสิคิดว่าโอ้ยหูแล้วเป็นหยังคือกินข้าวแซ่บ <laughs> ว้าวแล้วเมนูที่เฮาสิมาเฮ็ดให้ยายเฮากินอ่างพี่ๆนั่นก็คือเมนูอีหยังจ้า
ตำกุ้งสะเดิดจ้าพี่ๆฮู้ นี่ก็คือกุ้งสดๆเลยเด้อจ้า
แม่แล้วจ้าแล้วก็ปอกเปลือกออกแล้วด้วยจ้า
น้องอุ๋มอิมก็คือว่ากินบ่ได้เด้อจ้าเพราะว่ามันดิบอยู่จ้า
น้องอุ๋มอิมนี่ก็คงจำใจด้วยจ้าพี่ๆคงอื่นน้ำลายไปน้ำด้วยจ้า ยามยายน้องอุ๋มอิมกินด้วยจ้ากะสั้น
กะสันเฮาไปเฮ็ดกันเลยจ้า
คุณผู้ชมจ้าและตอนนี้น้องอุ๋มอิมนี่ก็พร้อมที่สิมาเฮ็ดตำกุ้งสะดิ้งแล้วด้วยจ้า ขั้นตอนแรก
ตำกุ้งสะเดิดอิม
อ๋อสะเดิดด้วยจ้าพี่ๆขั้นตอนแรกด้วยจ้าเฮาก็สิใส่ บักพริกกระเทียมแล้วก็ตำตำให้มันแหลกด้วยจ้าบักพริกนี่ด้วยจ้าน้องอุ๋มอิมนี่สิเอาบักพริกแห้งแล้วก็บักพริกสดร่วมกันด้วยจ้า
แมนจ้า จำนวนห้าสิบเม็ดเด้อจ้าพี่ๆเพราะว่าให้มันจวดจ้าเด้อจ้ายายอ่อนจักสวงจ้า
เมแล้วจ้า เมแล้วจ้า กระสันเทเลยด้วยจ้า
อู้ระวังระวังระวัง
ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิใส่ผงนัวแล้วก็น้ำตาลปี๊บด้วยจ้า
น้องอิมก็ขออนุญาตใส่ผงนัวหลายๆแน่เด้อจ้าก็เพราะว่ายายน้องอิมบอกว่าใส่ผงนัวหลายๆแน่เด้ออีหลาแม่จ้า
แม่นแล้วจ้าพี่ๆโอ้ยอุ้มยายเฮาสิบ่หัวอกสติ
โอ้ยบ่ดอกอิม
ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิตำตำเลยเด้อจ้า
ตำและอิม อื้อน้ำตาลปี๊บ
แหลกแล้วด้วยจ้าพี่ๆขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิใส่นี่เลยจ้าบักเขียเขียด้วยจ้า จืบแล้วก็บักกอกด้วยจ้า
นี่จ้าบีบลงไปเลยจ้า แล้วก็บักนาวจ้าพี่
ว้า
ๆอู
ว
้
ตามด้วยน้ำบักขามเปียกด้วยจ้า จึ๊บ ใส่อีกด้วยจ้า จึ๊บ ขั้นตอนต่อไปปลาแดกแซ่บปลาร้านัวด้วยจ้าเทเลยจ้า ปาดเป็นตาแซ่บคัก หืมหอมปลาแดก
นี่
ขั้นตอนต่อไปน้ำปลานั่นเองจ้า แล้วเราก็สิยั่วยั่วให้มันเข้ากันได้จ้าพี่พี่ ปา
ปาดหอมอีหลีจ้ะ
ด เป็นตาแซ่บอีหลีด้วยจ้า ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของเฮาด้วยจ้านั่นก็คือตามด้วยกุ้งสดเลยจ้า
ลงไปเลย
นี่แล้วเราก็ตำตำให้มันเข้ากันด้วยจ้า ว้าว เป็นตาแซ่บอีหลีจ้า
อืดข้างๆน้ำในอิ่มข้างๆอิ่ม
อืด
อืด เป็นแต่จวดจัดอีหลีจ้าพี่พี่
โอ้ยยายอ่อนนี่กินบ่เหลือแท้ คุณผู้ชมจ้าและตอนนี้ยายของน้องอุ๋มอิมก็มาแล้วด้วยจ้าก่อนอื่นยายสวัสดีก่อนจ้า
สวัสดีจ้าตำหยังให้ยายกินเนาะนี่เนาะ
มื้อนี้ก็มีตำกุ้งสะเดจ้า
ฝีมือน้องอุ้มอิ่มติ
แม่นจ้า
โอ้ย คือเป็นตาแซ่บแท้ยายยายกินเลยได้บ่
ได้ด้วยจ้าเฮ็ดพิเศษสำหรับยายเลยด้วย
นี่จ้ะ
ยายยายยายซิมันกันเด้อ
จ้า พี่ๆจ้าเบิ่นเอ่อหุ่นยายน้องอุ๋มอิมด้วยจ้ากินเกาแซ่บขึ้นยังนี่จ้าพี่ๆ
โอ้ จ้ายายสิสดน้ำก็ได้เด้อจ้า
อื
อืด
ม
เสียบปะจ้า
พี่ๆจ้า ตอนนี้นี่เราต้องให้ยายฟ้าวๆกินนะจ้าเพราะว่ายายสิเอาควายเข้าคอกแล้วเด้อจ้าพี่ๆ
แซ่บครับ
ปืดบังจ้าสดน้ำ
อือหือ
ป้า
อืม
น้องอิมอยากกินแห้งเด้อจ้ารับรองว่าจบคลิปนี้น้องอิมตำบักหุ่งกินแท้แน่นอนจ้า
บักแตง อืม
เออ ยายอ่อนกินคำใหญ่ๆเลยเด้อจ้า
แม่นจ้าบ่ต้องเกรงใจจ้า
อืม คำนี้เรียกน้ำแซ่บอ่ะ อ๋อแซ่บคักแซ่บเนี่ย
อืดเป็นแต่แซ่บด้วยจ้ะ มึงจ้ะกุ้งสองตัวเลยที่จะเข้าปากสามตัวเลยจ้ะ
อืม
โอ้ย
อืม
ว้าว
อืม
แซ่บปะจ้ะ
แซ่บแล้วเนาะ
ท่าทางเป็นตะ
ตำขายได้เลยเปิดร้านอาหารเด้อ
จ้า
โอ้อันนี้ตำพิเศษเลยด้วยจ้ะตำสุดพิเศษสำหรับยายเลยด้วยจ้ะ
จริง
แม่นจ้า
จริง
เนียนจ้ะ
อืมตำ
ผู้ใดนี่ กินบ่ได้ง่ายๆเลยด้วยจ้ะนี่หากินบ่ได้ง่ายๆเลยด้วยจ้ะ
ตำอืม แล้วพ่อใหญ่หักน้องอุ้มอิ่มเหรอแม่
ว้า ว ว้าว อือหือสนามยังจ่ายยาย
อืม
กุ้งก็หวานกรอบ
สดกุก
อืม
อืมน้ำลายแตกแล้วนะจ้าพี่พี่โอ้ยเอาใจไม่ไหวนะจ้า
อืม กุ้งก็ตัวตัวปละ หวานก็หวาน
สดคักจ้า
อืมกินหมกแตงกันเนาะ
โอ้โห โอ้ยขนมอิ่มกินได้นี่น้องอิ่ม
อืม
กินแต่โดนแล้วเลยจ้าพี่อันนี้เก่งใจด้วยจ้าเพราะว่ามันดิบแม่จ้าพี่พี่น้องอิ่มนี่ก็บ่อยากกินดิบๆด้วยจ้าเพราะว่ามันจะเป็นขี้กระตึกด้วยจ้าพี่พี่
เมนจ้า เมนจ้าป๊าดเบิ่งเลยจ้า
กินผักก็ได้จ้าพี่
นะอืม
เอาบักแตง
เอาเจ๊แก่ใส่น้ำ
ขอ เพิ่งเลยจ้ะ ย่าน้องอิ่มนั่งอยู่นี่ด้วยจ้ะ
กุ้งกระสดสองตัวเลย
สว่าน้องอิ่มนั่งสองคนเด้อจ้ะกุ้งสดอีหลีจ้าพี่พี่
อื
อืม
มเขาสิกินผักย่ายเบิดแล้วเด้นี่
เอ้ยอุ้มบ่เป็นหยัง
กินเลยลูกกินจ้ากันจ้า
กินผักซอยด้วยจ้าน้องอิมกินกุ้งสดบ่เป็น
อืด
แซ่บ น่าจะเป็นงัวเลยแบบเขาว่า
อ๋อจ้า
พี่พี่จ้าและตอนนี้ยายน้องอิมก็สิฟ้าไปเอางัวควายเขาคอกแล้วเด้อจ้าพี่พี่
เมนจ้าน้องอุ๋มอิมกะสิเอาตำกุ้งสะเดิดนี่เด้อจ้าไปให้
เพราะว่า
แซ่บ
ยายกับตากินเด้อจ้า
แม่แล้วจ้า
อย่าพูดพุ่นนะจ้ากำลัง
ปืด
โอ้โห
กำลังเห็ดเบียดอยู่เด้อจ้า
กำลังตากเขา
เมนจ้ากำลังตาก
แม่แล้วจ้า
ไปเบิ่งกินน้ำได้หรือ
ข้าวจ้า
จ้า
เมนจ้า
ได้ไปเอา
ยาย
งัวกำ
ก็สั่นยายไปเลยจ้า คำใหญ่ๆเลยจ้ามันจังเสียบ อือ
สองตัวเลยจ้าพี่พี่ กินเลยจ้า
กินเลยจ้า
อืม
โอ้โห
อืมผมยิ้มบีเบียนในอัตราเนี่ย มันแซ่บหลายย่านบ่ขึ้นมาเป็นคน
เออชิมอีกคำหนึ่งก็ได้จ้ะ
หืม มันแซ่บแซ่บ
ชิมอีกคำหนึ่ง
ซิมอีกคำหนึ่งบ่ครับ
เมนจ้ะ
แมนจ้ะ พริกห้าสิบเม็ดเลยเด้อจ้ะ
อืม ฝีมือน้องอุ้มยิ้มด้วยแมันบ่ครับนี่
แมนจ้ะ
เมนจ้ะ อืมเป็นแต่แซ่บอีหลีจ้ะ
อื
ปาด
ม
จวดจัดมาจ้ะ
จวดจ้าดจวดจ้าด
เออพี่พี่จ้ะและตอนนี้กะเสียดายอีหลีด้วยจ้ะเพราะ
สุดยอด
แมนจ้ะ
ว่ามันคำก่อนด้วยจ้ะ
น้องอิมกับสียกถาดนี่ตาพรกับพี่เพชรเลยเด้อจ้ะ
ขอบคุณครับ
แม่แล้วจ้ะ
ก็เพราะว่าน้องอิมสิลาแล้วจ้า
ขอบคุณครับ
แม่แล้วจ้าสำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้น้องอิมอ่านน้ำในด้วยจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิมเฮ็ดคลิปต่อไปน้ำแน่เด้อจ้า
แม่แล้วจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องอุ้มกับน้องอิมด้วยจ้ามื้อนี้เฮาสี่คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าจ้าสวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้า
จ้าสวัสดีบาย
บ๊ายบาย กินเลยจ้านี่จ้ามอบให้เลยจ้า
ขอบคุณครับ มามาบัดนี้มากินแล้วน้องผู้ใดแน่บัดเนี่ย มากินมากินฝีมือพี่อุ้มยิ้มเร็วๆ